สวัสดีทุกๆคนครับ นี่คือบันทึกรักคนดัง เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปีคศ 1960 คู่รัก 2 คู่ ขี่มอเตอร์ไซค์ 2 คันจากเมืองวันตา ประเทศฟินแลนด์ไปยังจุดชมวิวของทะเลสาบโบดอม เพื่อพักผ่อนในช่วงวันหยุดพักร้อน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี ฟินแลนด์จะมีฤดูหนาวที่ยาวนานมาก เมื่ออากาศเริ่มอุ่นขึ้น วัยรุ่นหลายคนชอบไปตั้งแคมป์ที่ทะเลสาบโบดอม แต่น่าเสียดายที่เกิดเรื่องไม่ดีกับวัยรุ่น 4 คนนี้ ใน 4 คน มีเด็กสาว 2 คนชื่อมาคีและจอร์จทาวน์กำลังเข้าเรียนมัธยม ต่างก็อายุ 15 ปี บอยแมนส์แฟนหนุ่มของมาคีได้แนะนำให้จอร์จทาวน์เพื่อนสาวคนสนิทของมาคีให้รู้จักกุสตาฟสัน เพื่อนที่โตมากับบอยส์แมน เด็กชาย 2 คนนี้ต่างก็อายุ 18 ปี เป็นเด็กฝึกงานในโรงงานแล้ว ทะเลสาบโบดอมอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงของประเทศฟินแลนด์ เป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของฟินแลนด์ ที่นี่มีประชากรไม่มาก มีทิวทัศน์ที่งดงามมาก ส่วนใหญ่ในเดือนมิถุนายนจะเป็นช่วงกลางวันทั้งวัน หลังจากที่ทั้ง 4 มาถึงทะเลสาบโบดอมแล้ว ก็ได้แวะซื้อหมากฝรั่งและน้ำมะนาวที่จุดขายของบริเวณใกล้เคียง แล้วก็กางเต็นท์หลังจากที่เล่นโป๊กเกอร์สักพัก ทั้ง 4 คนก็ไปว่ายน้ำในทะเลสาบที่อยู่ข้างๆ เล่นกันอย่างสนุกสนานมาก วันที่ 5 มิถุนายน เวลา 11:30 น.โจแฮงสัน เด็กชายที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นอยากไปว่ายน้ำริมทะเลสาบ เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในเต็นท์ริมทะเลสาบ และมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างๆโจแฮนสันจึงเดินเข้าไปดู นี่จึงดึงดูดความสนใจของคนที่ตั้งเต็นท์บริเวณนั้นด้วย ตอนนี้ทุกคนก็เห็นว่ามีอีก2คนอยู่ในเต็นท์นั้น แล้วพวกเขาก็โทรแจ้งตำรวจ เวลา 11:40 น.หลังจากได้รับแจ้งความตำรวจก็รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุทันที หลังสอบสวนกุสตาฟสันนอนอยู่นอกเต็นท์ในสภาพหมดสติ ตำรวจจึงพาเขาไปที่จุดปฐมพยาบาล แต่วัยรุ่น3คนที่เหลือโชคไม่ดีเลย ตั้งแต่เกิดเรื่องกระทันหัน ตำรวจที่มาถึงจุดเกิดเหตุคิดว่าเรื่องนี้ร้ายแรงมาก จึงขอกำลังตำรวจในท้องที่ทันที จากนั้นตำรวจก็ไปประจำการบริเวณทะเลสาบโบดอมทันที ค้นหาหลักฐานในที่เกิดเหตุ สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ พร้อมกับแจ้งให้ครอบครัวทราบ และขอให้คนในครอบครัวตรวจสอบต่อไป หลังจากได้รับการยืนยันจากครอบครัวแล้ว ยืนยันตัวตนของทั้ง3คน ทุกครอบครัวต่างก็ดูลูกๆด้วยความโศกเศร้า และขอให้ตำรวจแก้คดีให้เร็วที่สุด สถานการณ์ในที่เกิดเหตุคือ เชือกป่านที่เชื่อมต่อกับปลายเต็นท์ของทั้ง 4 คนถูกตัดออก พื้นผิวของเต็นท์สกปรกมาก มีรอยเปิดด้านซ้ายและด้านขวา ห่างจากเต็นท์ไปไม่ไกล มีรถมอเตอร์ไซค์2คันของบอยส์แมนและกุสตาฟสัน และรถคันหนึ่งยังมีเข็มขัดห้อยอยู่ที่แฮนด์จับ ระยะห่างจากเต็นท์ของทั้ง 4 คนไป 600 เมตร ตำรวจพบรองเท้าของบอยส์แมนและกุสตาฟสัน สิ่งที่ทำให้ตำรวจสับสนก็คือทำไมรองเท้าถึงอยู่ไกลจากเต็นท์ดูเหมือนว่าฆาตกรกำลังพยายามอำพรางความจริงบางอย่าง นอกจากนี้ยังพบกล่องบุหรี่ 6 กล่องอยู่ทางเหนือของเต็นท์ ข้างกล่องบุหรี่ที่มีปลอกหมอนทิ้งไว้ ของที่สูญหายในที่เกิดเหตุได้แก่ กระเป๋าสตางค์ของบอยส์แมนและมาคี รวมถึงกุญแจมอเตอร์ไซค์ของบอยส์แมนและกุสตาฟสันและของต่างๆก็หายไปด้วยเช่นกัน ตำรวจได้ส่งกองกำลังตำรวจจำนวนมากค้นหาทะเลสาบโบดอมอย่างละเอียด แม้แต่ส่งนักดำน้ำลงไปงมหาใต้ทะเลสาบเพื่อตรวจดูว่ามีสิ่งที่น่าสงสัยหรือไม่ แต่หลังจากตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนแล้ว ก็ไม่พบของที่สูญหายของเหยื่อ คดีนี้ดึงดูดความสนใจต่อชาวฟินแลนด์อย่างกว้างขวาง ทุกคนต่างก็หวังว่าตำรวจพยายามแก้ไขคดีนี้อย่างเต็มที่ หลายคนไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนทำกันแน่ ทำร้ายคนทั้ง 4 ในเวลาสั้นๆนี้ ณ ตอนนี้ตำรวจไม่มีเบาะแสอะไรมากนัก พวกเขาทำได้แค่รอให้กุสตาฟสันฟื้นขึ้นมา เพื่อพวกเขาได้รวบรวมหลักฐานในการแก้ไขคดีได้ วันที่ 9 มิถุนายน หลังจากหมดสติไป 3 วัน ในที่สุดกุสตาฟสันก็ฟื้นขึ้นมา ทีมเฉพาะกิจจึงตรวจสอบกุสตาฟสันเป็นครั้งแรก หวังว่าเขาจะให้เบาะแสเกี่ยวกับคดีนี้เพิ่มเติม แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือ กุสตาฟสันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความจำเสื่อม เขาจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น เขาจำได้แค่ว่าเวลาประมาณตี 2คืนนั้น เขาถูกบอยส์แมนปลุก บอยส์แมนกำลังจะไปตกปลาในทะเลสาบ ดังนั้นกุสตาฟสันและบอยส์แมนจึงมาที่ทะเลสาบ พวกเขาตกปลามาครึ่งวันแต่ก็ไม่ได้สักตัว บอยส์แมนบอกว่า ฉันอยากจะไปลองเสี่ยงโชคที่อื่น แต่กุสตาฟเหนื่อยจึงกลับเต็นท์ไป หลังจากที่กุสตาฟสันกลับมาแล้วก็เห็นเด็กสาว2คนที่อยู่ในเต็นท์ตื่นแล้ว พวกเธอก็ถามว่าบอยส์แมนไปไหน กุสตาฟสันบอกพวกเธอว่าบอยส์แมนกำลังตกปลา หลังจากนั้นไม่นานบอยส์แมนก็กลับไปที่เต็นท์และทั้ง4คนก็เผลอหลับไปพร้อมกัน หลังจากเผลอหลับไป กุสตาฟสันจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เขายังบอกจุดที่พวกเขาทั้ง4นอนหลับไปให้กับตำรวจ และยังบอกอีกว่า ผมเป็นเพื่อนที่ดีกับบอยส์แมน เขาแนะนำให้ผมรู้จักกับจอร์จทาวน์แฟนสาวที่เป็นเพื่อนสาวคนสนิทของมาคี เราคบกันมา 3 เดือนแล้ว แต่ยังไม่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ตำรวจรู้สึกว่าข้อมูลนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์ในการแก้ไขคดี ทำได้แค่จดบันทึกไว้ แล้วก็ไปหาหลักฐานอื่นๆ ขณะที่มีการรายงานคดีนี้อย่างต่อเนื่อง วันที่ 13 มิถุนายน ก็มีพยานหนุ่ม2คนอย่างซาลอนและฮาพารินมาแจ้งเบาะแสที่สถานีตำรวจ วันที่ 5 มิถุนายน เวลา 6 โมงเช้า ขณะที่พวกเขาทั้งสองคนกำลังดูนกอยู่ที่ใกล้ทะเลสาบโบดอม ก็เหลือบไปเห็นเต็นท์นี้โดยบังเอิญ ตอนนั้นพวกเขาอยู่ห่างจากเต็นท์ประมาณ 20 เมตร พวกเขาเห็นขากางเกงสีดำยื่นออกมาจากเต็นท์ แล้วพวกเขาก็เห็นชายผมบลอนด์ใส่เสื้อคลุมสีขาวเดินไปรอบเต็นท์ พวกเขาเห็นหน้าชายคนนี้ไม่ชัดเจน จากนั้นพวกเขาก็ไปดูนกทางทิศตะวันตกอีกครั้ง ระหว่างทางพวกเขาก็เห็นเด็กวัยรุ่นอายุประมาณ 10 กว่าปีนั่งอยู่บนโขดหินเหมือนกำลังรอใครอยู่ ก่อนหน้านี้มีพยานคนหนึ่งชื่อว่าเอลลี่ให้เบาะแสว่าตี 4ของเช้าวันที่ 5 มิถุนายน ขณะที่เธอกำลังซักผ้าอยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำก็ได้ยินเสียงมาจากอีกฝั่งของแม่น้ำเห็นเด็กชาย2คนกำลังตกปลาอยู่ จากนั้นก็มีเด็กชายคนหนึ่งออกไปจากทะเลสาบ โอลาวี พยานวัย 14 ปีก็เป็นอีกคนที่ไปตกปลาในทะเลสาบโบดอมที่อยู่ใกล้บ้านตอน 4 โมง ตอนนั้นเขาไม่ได้ยินเสียงอะไร แต่เวลา 6 โมง เขาเห็นคนหนึ่งออกมาจากที่เกิดเหตุนั้นอย่างรีบร้อน เดินไปทางน้ำประปา ตามคำให้การของโอลาวี เขาอยู่ห่างจากผู้ต้องสงสัย 4-50 เมตร ชายคนนี้อายุประมาณ 20-30 ปี ความสูงประมาณ 1.7 เมตร ถึง 1.8 เมตร มีผมสีบลอนด์ จากข้อมูลเหล่านี้ ตำรวจสันนิษฐานว่าโอลาวีคือเด็กชายที่นั่งบนโขดหินที่ชายดูนก2คนก่อนหน้านั้นพูดถึง ตำรวจจึงสรุปว่าชายผมบลอนด์คนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นฆาตกร ตอนนี้ตำรวจจึงคิดหาวิธีตรวจสอบรายละเอียดของชายผมบลอนด์ พวกเขาจึงไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านการสะกดจิตเพื่อมาสะกดจิตกุสตาฟสัน ในระหว่างการสะกดจิต กุสตาฟสันบอกลักษณะของฆาตกรว่า นักฆ่าอยู่ในวัย 20 และ 30 ปี มีความสูงประมาณ 1.73 เมตร ถึง 1.74 เมตร ร่างกายกำยำแข็งแรง ใบหน้ากลม มีผมสีบลอนด์ มีริ้วรอยที่หน้าผาก ตาโต คางหนา คอสั้น รายละเอียดของฆาตกรที่กุสตาฟสันบอกเป็นเหมือนกับที่โอลาวีบอก ตามรายละเอียดคำให้การของทั้งสอง ตำรวจจึงนำข้อมูลที่ได้เผยแพร่ผ่านสื่อให้ทุกคนได้ทราบ เพื่อหวังว่าทุกคนจะให้ข้อมูลผู้ต้องสงสัยรายนี้ ไม่นาน ทางสถานีตำรวจก็ได้รับเบาะแสต่างๆมากมาย เบาะแสเหล่านี้ทำให้มีรายชื่อผู้ต้องสงสัยดังต่อไปนี้ 1. พอลลี่โลมา หลังเกิดเหตุได้ไม่นาน พนักงานในโรงงานที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเห็นชายผู้ต้องสงสัยเดินอยู่ริมทะเลสาบ เขาสะพายกระเป๋าเป้ด้านหลัง คนนี้ชื่อพอลลี่โลมา พอลลี่โลมาถูกจับอย่างรวดเร็ว แต่พอลลี่อ้างว่าตอนที่เกิดเหตุเขาอยู่ที่โอตานามิ ซึ่งอยู่ห่างจากทะเลสาบโบดอม 20 กว่ากิโลเมตร ไม่มีเวลาลงมือก่ออาชญากรรมอย่างแน่นอน หลังจากตำรวจสอบสวนแล้ว มีหลายคนสามารถเป็นพยานยืนยันความบริสุทธิ์ให้เขา ดังนั้นเขาจึงพ้นจากการเป็นผู้ต้องหา 2. แพนตี้ซันนี่ แพนตี้ถูกไล่ออกจากโรงเรียนมัธยมตอนอายุ 15 ปีเพราะขโมยของ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไร มักจะวิ่งราว ขโมยของ ตำรวจจึงเรียกแพนตี้ไปสอบปากคำทันที แต่ไม่คิดเลยว่าเมื่อเจอแพนตี้ แพนตี้ก็ยอมรับสารภาพมาตามตรงว่าเขาเป็นคนทำ แต่เขาไม่สามารถอธิบายถึงแรงจูงใจและขั้นตอนในการลงมือได้ เรื่องนี้ทำให้ตำรวจสงสัย ตำรวจจึงตรวจสอบข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเขา พบว่าเขาป่วยทางจิตขั้นรุนแรง มักจะพูดไปเรื่อย ดังนั้นตำรวจจึงคิดว่าแพนตี้ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยที่พวกเขากำลังตามหา 3. ฮันส์ อัสมาน ฮันเป็นคนเยอรมัน ตอนอายุ 19 ปีเคยเป็นยามในค่ายเอาวิช หลังเยอรมันรบแพ้ ฮันจึงเข้าร่วม KGB ของสหภาพโซเวียต ได้รับมอบหมายให้ทำเรื่องต่างๆในฟินแลนด์ ตอนที่เกิดเหตุ เขาอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุเพียง 5 กิโลเมตร ที่แปลกคือเขามาโรงพยาบาลเฮลซิงกิในเช้าวันที่ 6 มิถุนายน มีรอยเปื้อนและรอยเล็บข่วนทั่วร่างกาย เมื่อตำรวจเผยภาพผู้ต้องสงสัย ฮันส์ก็ตัดผมสั้นทันที นี่ทำให้ตำรวจเกิดความสงสัยมากขึ้น ฮันส์มีรูปร่างคล้ายกับผู้ต้องสงสัยมาก ก่อนหน้านี้เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งสองคดี คดีที่ 1 คือคดีคุริกิในปีคศ 1953 วันที่ 17 พฤษภาคม คุริกิวัย 17 ปี ถูกพบในหนองน้ำ ตามคำพิพากษา คาดว่าฆาตกรน่าจะถนัดมือซ้าย ช่วงที่เกิดเหตุการณ์ ฮันอยู่ใกล้ที่นั่น ไม่ใช่แค่ถนัดซ้ายเท่านั้น แต่ยังถูกเห็นว่าเขาขับรถผ่านที่เกิดเหตุด้วย ภรรยาของฮันบอกตำรวจว่า หลังจากที่ฮันส์กลับมาในบ้านคืนนั้น มีรอยบุบในรถ เมื่อโดนถาม ฮันส์ตอบว่า ตอนนี้ผมมีบางอย่างจะบอกคุณ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ ต้องปิดเรื่องนี้เอาไว้ ไม่เช่นนั้นที่อยู่ของเราจะถูกเปิดเผย เพื่อนของผมเป็นคนขับรถดี แต่อุบัติเหตุเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมคิดว่าคุณคงเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด ถึงแม้ว่าประโยคนี้จะเป็นการสารภาพของฮันส์ แต่เนื่องจากไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน ฮันส์จึงถูกปล่อยตัวในภายหลัง เนื่องจากคดีนี้เป็นความลับ ดังนั้นตำรวจจึงไม่ได้เปิดเผยวิธีการและเนื้อหาการสอบสวนได้ ปีคศ 2000 40 ปีต่อมา ตำรวจก็ได้เปิดเผยข้อมูล แสดงให้เห็นว่าตอนนั้นฮันส์กำลังนอนกับคนรักอยู่ที่บ้าน ทั้งคนรักและเจ้าของบ้านยืนยันให้เขาได้ ทำให้ตำรวจตัดเขาออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย 4. คราว วันเดอร์มา คราวเป็นเจ้าของตู้สินค้าในบริเวณตั้งแคมป์ เพื่อนบ้านและเด็กๆที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงกลัวคราวมาก ในวันนั้น คราวยังขายหมากฝรั่งและน้ำมะนาวให้กับทั้ง 4 คนด้วย นี่จึงให้ตำรวจสงสัย แต่หลังจากสอบสวน ภรรยาของคราวยืนยันให้เขาบอกว่า เขานอนอยู่ที่บ้านตลอด เมื่อตำรวจค้นบ้านเขาก็ไม่พบสิ่งที่น่าสงสัย ผู้ต้องสงสัยข้างต้นถูกตัดออกด้วยเหตุผลต่างๆ นานา แต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือในปีต่อมาผู้ต้องสงสัย2คนก็จากโลกนี้ไปอย่างกระทันหัน หลังจากนั้นสำนักงานสืบสวนแห่งชาติฟินแลนด์จึงดำเนินการต่างๆ เพื่อหาหลักฐานในการคลี่คลายคดี ปีคศ 2004 ก็มีเรื่องที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ เจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนของฟินแลนด์จับกุมตัวของกุสตาฟสันผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในตอนนั้น กุสตาฟสันถูกกล่าวหาว่าทำร้ายเพื่อนทั้ง 3 คนในคดีทะเลสาบโบดอม การเคลื่อนไหวนี้ทำให้คนทั้งประเทศตกใจมาก หลังจากกุสตาฟสันออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปีคศ 1960 เขาตั้งรกรากอยู่ที่เอสโป แต่งงานและมีลูกที่น่ารัก2คน เขากลายเป็นคนขับรถโดยสารประจำทางท้องถิ่น ปีคศ 2014 เขาเพิ่งเกษียณจากงานขับรถ ไม่คิดว่าชีวิตที่เงียบสงบจะมีคลื่นพายุมาอีกครั้ง เขาถูกตำรวจจับ ใน 4 คนนี้ กุสตาฟสันเป็นคนที่อายุมากที่สุด เขาสูง 1.8 เมตร หนัก 70 กิโลกรัม แต่บอยส์แมนสูง 1.68 เมตร หนัก 54 กิโลกรัม จอร์จทาวน์สูง 1.72 เมตร หนัก 45 กิโลกรัม มาคีสูง 1.54 เมตร หนัก 40 กิโลกรัม อัยการเชื่อว่าในบรรดา 4 คนนี้ ร่างกายของกุสตาฟสันมีความได้เปรียบกว่ามาก เมื่อทั้ง 3 คนจากไป เพื่อปกปิดหลักฐาน เขาโยนรองเท้าของตัวเองและรองเท้าของบอยส์แมนออกจากที่เกิดเหตุ 600 เมตร แต่ทนายฝ่ายจำเลยถามว่ากุสตาฟสันโยนรองเท้าของเขาจากที่เกิดเหตุไป 600 เมตรได้อย่างไร ถ้าเขาเดินไปพร้อมกับสวมรองเท้าของเขา ตอนกลับมาน่าจะมีรอยโคลนของดินในทะเลสาบติดถุงเท้ามาอย่างแน่นอน แต่ถุงเท้าของเขาสะอาดมาก ถ้าตอนนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์และเอารองเท้าไปทิ้ง แต่ตอนตีสี่ไม่มีใครได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เลย และตอนนั้นที่เด็กชายดูนก2คนเห็นกุสตาฟสันนอนอยู่ในเต็นท์ก็มีชายผมบลอนด์ผู้น่าสงสัยอยู่ข้างเต็นท์เป็นไปได้ว่าฆาตกรอาจจะเป็นคนที่อยู่นอกเต็นท์อัยการเชื่อว่าเด็กชายดูนก2คนนั้นอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุคดี 20 เมตร ขาที่เห็นนอกเต็นท์น่าจะเป็นของจอร์จทาวน์และชายผมบลอนด์อาจเป็นกุสตาฟสันซึ่งตอนนั้นเขากำลังทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุอยู่ ทนายฝ่ายจำเลยย้ำอีกครั้งว่า ตอนที่เกิดเหตุกางเกงของกุสตาฟสันเป็นสีดำ ผมของเขาเป็นสีดำไม่ใช่สีบลอนด์และจอร์จทาวน์ใส่กางเกงสีเขียวอ่อน กางเกงสีดำที่เด็กชายดูนก2คนนั้นเห็น น่าจะไม่ใช่ของจอร์จทาวน์เป็นได้แค่กุสตาฟสันเท่านั้น ในชั้นศาลการบาดเจ็บของกุสตาฟสันกลายเป็นจุดสนใจของคดีอัยการเชื่อว่าอาการบาดเจ็บของกุสตาฟสันในตอนที่เกิดเหตุไม่ได้ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของเขา เขาสามารถขอความช่วยเหลือจากโลกภายนอก แต่เขากลับไม่ทำแบบนั้น เห็นได้ชัดว่าเขาโกหก และกุสตาฟสันก็แซงว่าได้รับบาดเจ็บเกินจริง สำหรับเรื่องนี้ จากรายงานของเฮเวนซาโล หัวหน้าแพทย์สภากาชาดโอมาน ศาสตราจารย์ด้านประสาทและผู้เชี่ยวชาญด้านใบหน้าขากรรไกรพบว่า ขากรรไกรบนล่างและโหนกแก้มซ้ายของผู้ป่วยหัก ซึ่งอาจจะมาจากการถูกตีที่ไม่แรงมากทำให้สูญเสียความทรงจำหรือไม่นั้นก็ไม่สามารถยืนยันได้ ผลการเอ็กซเรย์ในปีนั้นก็หายไปด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากในการตัดสินระดับความกระทบกระเทือนของสมองผู้ป่วย แต่ไม่ถึง 3 เดือน ผู้ป่วยก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ซึ่งอาจไม่ได้หมายความว่าสมองถูกกระทบอย่างหนัก หลังจากถกเถียงกันในศาลมานาน จากหลักการที่ไม่เคยมีมาก่อน สุดท้ายศาลตัดสินว่ากุสตาฟสันไม่ใช่ฆาตกรในคดีนี้ เป็นแค่เหยื่อคนหนึ่ง ให้เขาพ้นผิด พร้อมบอกเหตุผลว่า เยาวชนทั้ง 4 คนไม่สามารถป้องกันการโจมตีจากนอกเต็นท์ได้ ฆาตกรอาจจะทำร้ายทั้ง 4 คนในช่วงเวลาสั้นๆ กุสตาฟสันก็เป็นหนึ่งในเหยื่อนั้น ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์มีมติเป็นเอกฉันท์ว่า จำเลยได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ แต่ไม่ได้ระบุอาการทางสมองของกุสตาฟสัน มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะสูญเสียความทรงจำบางส่วนไป ต่อมากุสตาฟสันได้รับเงิน 1.63 ล้านบาท ชดเชยกรณีที่เข้าใจผิดจนทำให้ถูกจับและถูกคุมขัง มีนักข่าวถามกุสตาฟสันว่า คุณอ้างว่าจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าตัวเองไม่ได้ทำร้ายเพื่อนของคุณ กุสตาฟสันตอบว่า ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็แค่นั้นแหละ ถึงแม้ว่าคดีนี้จะทำให้กุสตาฟสันพ้นผิด แต่ยังมีคำถามเกี่ยวกับคดีนี้มากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้ อย่างเช่น ตอนที่ฆาตกรทำร้ายคนในเต็นท์ทำไมไม่มีใครได้ยินอะไรเลย ทำไมจอร์จทาวน์แฟนสาวของกุสตาฟสันถึงได้รับบาดเจ็บมากกว่าคนอื่นๆ ภาพผู้ต้องสงสัยในงานศพของเหยื่อคือใคร ทำไมรองเท้าของเด็กชาย2คนถึงถูกโยนทิ้งไป 600 เมตร ถ้ากุสตาฟสันเป็นฆาตกร เขาเอาของที่หายไปออกจากที่เกิดเหตุได้อย่างไร อะไรคือเครื่องมือที่ใช้ในการก่อเหตุ แล้วทำไม2ผู้ต้องสงสัยจึงจากโลกนี้ไปไล่เลี่ยกัน จนถึงตอนนี้ คดีนี้กลายเป็นบาดแผลใหญ่ที่อยู่ในใจของชาวฟินแลนด์ เมื่อใดก็ตามที่พวกเขามาทะเลสาบโบดอม ก็จะนึกถึงคดีนี้ขึ้นมา และก็จะเล่าเหตุการณ์คืนนั้นที่เกิดขึ้นในทะเลสาบโบดอม เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้